สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการ Fit to Fly by FEEDTECH นะคะ รายการเดิมแก้มกับพี่บิวเหมือนเดิมแต่วันนี้เราขอเปลี่ยนสถานที่นิดนึงค่ะพี่บิว
อ่า บรรยากาศชิลๆเนาะ
ใช่ ออกมาอยู่กลางทุ่งกลางนานะคะ ออกมาสูดอากาศกันสักนิดหนึ่งนะคะ แต่เนื้อหาสาระยัง
คงเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะพี่บิว
เออยังมีความเข้มข้นอยู่
ใช่ค่ะ คือ อี พี ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งมาถึงประมาณสิบเนี่ย เราคุยถึงเรื่องการผลิตอาหารสัตว์มาโดยตลอดเลย
อืม ใช่
อี พี เนี้ยจะมาคุยถึงการผลิตอาหารคนกันบ้างค่ะพี่บิว
อืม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 
แต่ มันยังไม่เป็นปลายน้ำซะทีเดียว มันยังไม่ถึงขั้นที่สามารถพร้อมกิน อาจจะเป็นแค่เชือดให้เพื่อไปประกอบอาหาร
อ่ะใช
อืม
่
วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันว่า how to GMP โรงเชือดทำยังไงนะคะ ไม่ให้โดนทิ้ง
อืมใช่ทีเนี้ยลูกค้าเรามันก็มีตั้งแต่เป็นฟาร์มเนาะทำผลิตอาหารสำหรับสัตว์บางที่ก็มีโรงเชือดด้วยทีนี้
ค่ะ
GMP ระหว่างโรงเชือดกับโรงงานผลิตอาหารสัตว์ต่างกันยังไงแก้ม
ถ้าพูดถึง GMP เนี่ย ต้องบอกว่าจริงๆ ใจความสำคัญหลักของ GMP อ่ะ ทุกๆโรงงานในทุกๆรูปแบบประเภทเนี่ย หนูว่ามันเหมือนกัน
อืม
คือเขาต้องการให้ได้ finish product หรือผลิตภัณฑ์เนี่ย ที่เราทำเสร็จออกมาเนี่ย สะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ
อืม
ส่งถึงผู้บริโภค
ใช่
แต่ความแตกต่างเนี่ย มันจะอยู่ตรงกระบวนการผลิต หรืออาจจะเป็นสิ่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ Product นั้นๆ สิ่งแรกเลยเนี่ย ที่ต่างกันอย่างชัดเจนของโรงฆ่าสัตว์กับผลิตอาหารสัตว์เนาะ ก็คือเรื่องของวัตถุดิบ วัตถุดิบของโรงงานอาหารสัตว์เนี่ยมาถึงก็เป็นพวกข้าวโพดกากถั่วถั่วเหลืองต่างๆ แต่ถ้าเป็นโรงฆ่าสัตว์สิ่งที่มาก็คือสัตว์มีชีวิต
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่หรือว่าวัวแพะต่างๆค่ะ
โค อ่ะ
กรรมวิธีในการตรวจเช็คคุณภาพทุกอย่างต่างกันหมด นอกจากวัตถุดิบต่าง ตัวโครงสร้างอาคารหรือว่าตัวเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือคุณต้องเข้าไปควบคุมแน่ๆอ่า
ใช่
ถัดมาอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ต่างกัน กระบวนการผลิตทั้งหมดแน่นอนว่าต้องต่างกัน
อืม
ไม่ใช่แค่โรงงานอาหารสัตว์กับโรงฆ่าสัตว์นะที่ต่างกัน โรงฆ่าสัตว์แต่ละประเภทก็มีวิธีการควบคุมการผลิตที่ต่างกันด้วย การผลิตเสร็จก็เข้าสู่การจัดเก็บ รวมไปถึงการควบคุมคุณภาพของสินค้า แล้วก็ การขนส่ง ตรงเนี้ยต่างกันหมดเลยค่ะ
อืม
การทำความสะอาดของตัวโรงงานอาหารสัตว์กับโรงฆ่าสัตว์มีความแตกต่างกันแน่นอนอย่างชัดเจน
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อความแตกต่างหลักๆเนาะที่เราจะเห็นได้ชัด
ทีเนี้ยสิ่งที่จะต้องทำสำหรับโรงฆ่าสัตว์ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการรับสัตว์มีชีวิต ว่าต้องมีกระบวนการในการตรวจว่าสัตว์มีโรคไหม
ค่ะ
เรื่องของจุดพักสัตว์ก่อนที่จะเริ่มฆ่าได้
อืม
ต้องมีสถานที่ที่ค่อนข้างชัดเจน พอรับสัตว์มีชีวิตเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการฆ่าหรือกระบวนการเชือดนั่นเอง แน่นอนมันต้องมีเรื่องของ animal welfare การฆ่าโดยที่ไม่ให้สัตว์มีการทรมาน แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มไก่หรือว่ากลุ่มที่มีฮาลาล อันนั้นก็จะเป็นอีกข้อกำหนดหนึ่งที่จะเสริมเข้ามา
ค่ะ ใช่ อืม
ในแต่ละสัตว์ที่เราจะเข้าเชือด ถัดมาพอฆ่าเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการลวก ก็จะมีเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิของน้ำ
ค่ะ
การจัดการเพื่อเกิดการลวกไม่ว่าจะเป็นลวกหรือว่าถอนขนออก ผ่านกระบวนการลวกแล้วก็ถอนขนเสร็จ กระบวนการถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการแยกเอาเครื่องในออก
ใช่
จากตัวสัตว์
ค่ะ
นะคะ
อืม
ในสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีความแตกต่างกันไป พอผ่านกระบวนการนั้นเสร็จก็จะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดซากสัตว์ ยิ่งสัตว์มีขนาดใหญ่กระบวนการก็อาจจะมีความยุ่งยาก แล้วก็มีเรื่องของการใช้พื้นที่หรือว่าขนาดการจัดการที่แตกต่างกันออกไป จากนั้นก็เป็นเรื่องของการลดอุณหภูมิซาก เพื่อให้อยู่ในอุณหภูมิที่ไม่ก่อให้เกิดเชื้อ
ค่ะ
ขนาดของสัตว์แต่ละชนิดมีความต่างกัน อุณหภูมิในการจัดการก็จะต่างกันออกไปด้วย
ค่ะ
นะคะ พอเสร็จแล้วก็เป็นเรื่องของการตัดแต่งเพื่อให้เหมาะสม อาจจะมีในเรื่องของตัดแต่งให้สวยงามนะคะ หรือตัดแต่งให้มีขนาดที่เหมาะสมแต่ละชนิดของผลิตภัณฑ์ จากนั้นก็เป็นเรื่องของการบรรจุขึ้นอยู่กับแพ็คกิ้ง ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์เล็กอย่างเช่นไก่ก็อาจจะมีเรื่องของถุง แต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์ใหญ่อย่างเช่นหมูหรือว่าโค ก็อาจจะเป็นเรื่องของว่าถ้าเป็นชิ้นส่วนจะต้องทำอย่างไร แต่ถ้าเกิดผ่าเป็นครึ่งซีกจะต้องมีการจัดเก็บแบบไหนเพื่อให้เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
อุณหภูมิที่ใช้ในการจัดเก็บต้องมีปริมาณอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อไม่ให้เกิดการก่อโรคได้นะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ทำให้เนื้อของสัตว์เสื่อมสภาพได้ด้วยและก็มีเรื่องของการจัดเก็บ
ค่ะ
ในการจัดเก็บเพื่อส่งเลย หรือว่าจัดเก็บเพื่อเป็นสต็อก
อืม
อุณหภูมิในการจัดการก็จะต่างกันเช่นกัน แล้วก็สิ่งสุดท้ายคือส่งถึงมือลูกค้า อุณหภูมิในการขนส่งก็จะมีความต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งมันก็จะมีแยกระหว่างพวกกลุ่มที่เป็นฟรีซเลย
ค่ะ
กับกลุ่มที่เป็นเนื้อสด
อา เนื้อสด
อ่าในกระบวนการจัดการเรื่องความสะอาดเนี่ยก็จะมีความละเอียดมากขึ้น เรื่องของการฆ่าเชื้อมีความสำคัญมาก
อืม
หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในกระบวนการก็จะต่างออกไปจากเรื่องของโรงอาหารสัตว์ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็จะ
อืม
แน่นอนมันอาจจะต้องเป็นสแตนเลส
ถูกค่ะ
ที่ไม่เกิดพวกสนิมได้
อืม
สามารถทำการฆ่าเชื้อได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เวลาที่เราจะทำ จี เอ็ม พี โรงเชือดเราจะต้องดูแลด้วย
ใช่
อืม
อันนี้ยังรวมไปถึงพวกการควบคุม maintenance เครื่องจักรทำแผน พี เอ็ม ต่างๆไม่ใช่ว่าโรงเชือดเนี่ยจะไม่ทำ
อืม ใช่
ทำเหมือนกันนะคะ
และสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึง ถ้าเป็นโรงเชือดต้องมีแน่ๆก็คือเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย
อืมใช่อันนี้ต้องมีแน่
เพราะในกระบวนการเนี่ยมีการใช้น้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลวกนะคะ การล้างทำความสะอาดซากหรือว่าการจัดการทำความสะอาดพื้นที่ในกระบวนการผลิต
ๆใช่
ดังนั้นกระบวนการตรงนี้เนี่ยเรื่องของการบำบัดน้ำมีส่วนที่สูงมาก
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่บิวในเรื่องของการส่งตรวจ
อืม
ถ้าเป็นในโรงฆ่าสัตว์เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่ จี เอ็ม พี เขาสนใจก็คือเรื่องของการตรวจเชื้อ
อืม
พวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะคะใน finish product ของเรา รวมไปถึงนะคะยาตกค้างหรือว่าสารตกค้างที่อยู่ในเนื้อสัตว์ของเรา เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องกินเข้าไปละ
อันนี้ถือว่าเป็นพูดคร่าวๆนะให้พอเห็นภาพเฉยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นในรายละเอียดในการจัดทำ จี เอ็ม พี ของโรงฆ่าก็จะมีมากกว่านี้นะคะ
ใช่
ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมากับทางฝ่ายขายของ Vet Product Group ได้เลย
เว็บโปรดักได้เลยค่ะ
นะคะ
ก็วันนี้เราสองคนเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยมันช่างเย้ายวนใจให้ไปเดินชมเหลือเกิน
รีแลกซ์เหลือเกิน
<laughs> ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามพวกเรา
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย